สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม rov กัน เราจะมาเล่นโหมด ลงแรงเหมือนเดิม แต่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะครับทุกคน ค่อยดูไปออกค่อยได้ไม่หลายตัวนะทุกคน ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็จะเล่น เราจะเล่นด่าน นี้
พี่วีอยากรู้เกี่ยวกับรถไฟเรือ
มา เราจะเลือกตัวละครนะทุกคน เอาตัวอะไรดี เราจะเอาตัวที่มันเล่นยากๆนะทุกคน
เอาลิงพี่สีเอาลิงใช่
เราจะเอาตัวที่มันเล่นยากๆนะทุกคน ก็คือแพนด้า เล่นยากเพราะอะไร ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยแพนด้า ผมก็เลยเอาแบบเอาแบบนี้แหละ มันก็ถือว่าเป็นตัวโหดของแพนด้านะทุกคน เราก็จะเล่นกันเล่นตัวนี้ เอามาลงแรงอ่ะ เออ
มีบอก
ลูกรัก
มีเงินห้าพันเพิ่งซื้อคีล่าไป
ลูกรักพี่เอง ผมเอาโน้นแล้วกัน
ป่อง
จริงๆอยากเล่นสานิตมากกว่านะแต่ แพนด้ามี skin เท่ skin ยู อาร์ Panda มอบ แล้วฝั่งนู้นเป็นตัวอะไร ฝั่งนู้นมีมาลอด ฟินิกซ์ ตูเลน มีน่า ไวโอเลต ฝั่งเรา ฝั่งเรามีตัว โอ้โห ฝั่งเขามีโล่ทอง ฝั่งเราไม่มีโล่ทองเลย แล้วไงอ่ะ โล่ทองแล้วไงอ่ะ เออ ต้องชนะให้ได้ เพราะว่ามันเป็นแค่เมล็ดถั่วเขียว ตูเลนเป็นเมล็ดถั่วเขียวอ่ะ มาหลอดน่าจะโหดนะทุกคน มาหลอดนี่เป็นตัวที่โจมตีแรงนะ อย่าประมาทนะ โจมตีแรงนะทุกคน เห็นมันจะเชื่องเชื่องช้าๆเนี่ยมันจะโจมตีแรงมากเลยนะ แบบ แรงโคตร true damage ของมันอะทุกคน เราก็เล่นแพนด้าแหละ แพนด้าก็โหด ไม่รู้ ไม่เข้าใจไม่โหดขนาดนี้ แพนด้า แพนด้า
ยินดีต้อนรับสู่ rov
โอ้เริ่มเกิดแล้วทุกคน เราเราขอแป๊บนึงนะขอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเค ไป คนจะเกิดไม่ไม่ต้องเร็วก็ได้ ทำไมตัวแพนด้าเป็นสีดำไปหมดเลย เราคือกังฟูแพนด้าเฮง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  เรามาคนเดียวนะทุกคนนี่มาหลอดอยู่กับเรา อือนี่เป็นไงเรามีโปรเราเปิดโปรทุกคน เปิดโปร เรารู้ แผนของนายหมดแล้วเปิดโปรบอกเลย รู้จักเปล่าคำนี้เปิดโปร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดโปร โอ้ ยบอกแล้วทุกคน อย่าประมาทมารอดมันไปมารอดเลยเหรอ มารอดมันโจมตีแรงมาก ดักพุ่มไปเลย ไปไหนละ ต้องเล่นลุมอ่ะ <laughs> อือใส่ไปคอมโบนึงเลือดมันไม่ลดเลยทุกคนทั้งอึดทั้งแรง ออฟเลนที่โหดมาก อือ คอมโบหนึ่งคือแบบสกิดอะมันมดกัด เราก็ต้องตัดตอดไปแหละแพนด้าตอดได้อะเออ ทำไมอะ โอ้โอ้ทุกคนโอ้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 ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราต้องห้าวหน่อยไหมไม่เอา ห้าวหาญหน่อยสิ
Dragon and
ไอ้แพนด้าต้องเก่งแค่ไหน
An enemy has been defeated.
เรา ต้องสู้ มันช็อกมาแล้วก็กิ้งหลบได้ไม่ต้องกลัวหรอก
An enemy has been defeated.
มันจะลอยป้อมเรา
ปั๊ม
An ally has been
มามาหลอดมา
ปั๊ม
defeated.
จะไหล จะไหลป้อมอ่ะ เฮ้ยเรากดไม่ค่อยติดอะไรเลย เออมันเลื่อนรถครึ่งนึงแล้วนะ แต่เรากดโจมตีไม่โดนทุกคน เพราะเราติดลำโพงไว้ โอ้จูเรนไอไอไอถั่วเขียว นี่ ถั่วเขียว เราจะสู้ถั่วเขียวเลยนะ อือ โอ้ช็อตเรา ถั่วเขียวนี่ก็เมล็ดถั่วเขียวข้างๆอ่ะ แต่มันไม่ได้ เบาด้วยมันแรง อ่าไม่มี อ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น <laughs> เอาไปละ นี่ไป อือ อี อะไรกัน โอ้ยอยู่โดดเดียวเดียวดายนี่มันไม่ดีเสร็จเลย ฟินิกเป็นปลาอ๋อ ไปข้างล่างหมดแล้วเฮ้ยฟินิกมันจะไปล้วงคิกซี่
เราก็แค่ตัวร้าย
ชั่วร้ายมากเฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
Defeated an enemy.
มาฟาร์มเอาขอโทษขอโทษขอโทษเซเทียแกจะมาฟาร์มเลย มาหลอดไปไหนละนี่ไง คู่ปรับคู่แค้นของเรา นี่เอาโดนโดน โดนเลยโอ้โหโอ้ตายแล้วตาย
Been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่ เข้าไปจุมโบไปสักชุดเลือดไปเหลือครึ่งหลอด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อือตายตัวหนึ่ง
กำลังถูกส่งออกไป
An enemy.
เฮ้ย เป็นนิกเป็นนิก ไม่เนียนไม่เนียนเสียเลย โอ้แต่ข้างหลังแต่ข้างหลังแรงมากโอ้
You have been defeated. An ally has
ข้างหน้าไม่เนียนแต่ข้างหลังแรงมาก <laughs> ตุยอะ ไวโอเลต ฮีโร่ลูกรัก จี เอ็ม ดิขนาดไม่มีของยังโหดอะ
เป็นของฉันซะ
เป็นนี่ก็โหดนะ ไปแพนด้า อยากเป็นสโมกี้ อยากเป็นควันเพราะว่าจะได้ไม่มีใครโจมตีโดน โจมตีไม่โดนขี้โกงเบิ้ลแล้วจะมันตีป้อมหมดแล้วเนี่ย แล้วกดโจมตีไม่ค่อยโดนมันโกง บังอยู่ อ้าวฮ่าฮ่าอ้าว กด เอ็กซ์ คิว ทำไมวะนี่
Your team has destroyed a tower.
อืม
An enemy has been defeated.
กดให้โดนจริงๆกดไม่โดนคือแบบผิดคอมโบ อุ้ยอะไรอะไรอะไร อะไร
Your team has destroyed a tower.
อะไร อะไร อะไรอะไรมาแล้วอะไรอะไรอะไร อะไรไอ้ช็อกโอ ตีต่อดิ ตีต่อตีต่ออะไรอะไรอะไร เฮ้ยสะใจ สวยละ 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 รอแป๊บตูเลน เมื่อกี้จะทำอะไร ตายพวกแวนการ์เถอะเถอะอ่ะไม่ตาย เออกลับป้อมก่อนงั้นนะได้มาหลอดมา
An enemy has been defeated.
ไม่น่าไล่เลย เอ
It's your panda right here, baby.
<coughs> ว้าวมาหลอดอยู่ทางนู้นเหรอแล้วจะวับมาทำไม ถือว่าเติมเลือดแล้วกัน
Ultimate. An enemy has been defeated.
อยู่ตรงนู้นกันหมดเลย เราก็ดันไปทางนี้แหละ
Double kill.
ใครมาแล้วตบหมด
เราก็แค่ตัวร้ายอะเด้
ยกเว้นมีหน้าตบไม่เข้าแน่นอน
ลำโพงทุบหัว
เป็นสุดยอดแทงโจมตีก็แรง อึดก็อึด <coughs> อายุนิดนึงนะครับคันคอ ตื่นมาคันคอ
Team has destroyed a tower.
นอนหลับกลางวันเลย เป็นไง ผมเป็นเด็กนะครับ ผมหลับกลางวัน คือธรรมดาไปก่อน
An enemy has been defeated.
โอเค เป็นเป็นน้อยแค่นี้แหละ แต่อะไรจะนักหน้า
Your team has destroyed a tower.
น้องถอยหรอกเพื่อนบวกไปสิ เนี่ยตัวเลนตัวอันตรายเลยแหละ
You have defeated an enemy.
แตก อืม บวกกันอีกแล้ว
เสียงแป๊บ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ๊ยอุ๊ยโอ้ยโจมตีโดนเธอ นี่ไปแล้ว หน้าตาแล้วก็ โอเค จะชนะดิโอ้โห
Has destroyed a
ตัวเลนโอ้โอ้ตัวเลนยืนแบบโกโก้เหรอ ไม่โดนหรอก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอเอาเฟนิกซ์ก่อน เข้ามาเข้ามา อืม เอาปะล่ะ เอ็งจะเอาปะล่ะ เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม โอ้ไม่โดนสวยแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง อะไรวะเนี่ย มีหน้า โอ้โดนลุมโดนลุม โอ้ ย
You have been defeated.
โดนลุมเล่นลุมนี่หว่า
Get over here.
เล่นลุมนี่หว่าเองอะโอ้โห my gosh oh my gosh oh my gosh
我ไม่ก็เลยเออเลยเออไอ้ก็ดีอาทิตย์ก็
เล่นลุมโหมีหน้าแรงมากบอกไว้ก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ดู damage หนึ่งพันนะเมื่อกี้เนี้ย
โอเริ่มแล้ว
วายเราไม่ยอมหรอก มันจะฆ่าฮิกซี่ต่อ อยากใส่แท้งมันจะกลายเป็นใส่โจมตีทันทีแรงมาก
Double kill.
แรงเกินใส่แท้งก็คือใส่โจมตียังไงแล้ว
Triple kill.
มาเดี๋ยวเราต้องได้เจาะเกาะมากัดเลือดเอาไว้หมด
Your tower has been destroyed.
โอ้โหมีหน้าดูดเลือดได้เราบอกว่าแผ่นนี้ทะลุกำแพงแล้วก็เลยทะลุกำแพงเข้ามาเลย
Your tower has been destroyed.
ปกติทะลุไม่ได้กำแพงหรือว่าเลอะเทอะเลย
Onslaught.
อันนี้ข้ามไม่ได้นะครับผมปิดกันไม่อยากเล่นหน้า
An enemy has been defeated.
ตายไปแล้วเหรอตัวตูเรนอยู่ตัวหนึ่งนี่ตูเรนนั่นอยู่ไหนการเรียกตูเรนแบบเจอละโดนลุมโอ้โหโดนลุมตลอด
Defeated.
โดนลุมตลอด ไม่มีช็อตไหนที่จะไม่โดนลุมเลยยกเว้นช็อตแรกๆ
Your team has destroyed a tower.
แรกๆนะเรามันมีอยู่คนเดียวไงเวลามันมาดิ
Onslaught. Bloodbath.
มันเริ่มตั้งแต่ตูเลนมาช่วยมาลอดนั่นแหละคือตอนที่เราโดนลุม
Ultimate.
นั่นแหละคือตอนที่เราโดนลุม
Shut down.
เออมันโดนลุมอ่ะ
Double kill.
เราไม่อยากโดนลุมนะเราไม่เราความรู้สึกไม่มีความรู้สึก ดี
Your team has destroyed a tower.
มันลุมเราอ่ะเราไม่เคยลุมมันเลยแล้วมันก็มาถล่มเรา
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมากับเพื่อนเงี้ยมันถล่มเพื่อนตัวเดียวแล้วมันก็ถล่มเราต่อคือเทคนิคการเล่นแบบลุมลุมแล้วก็ถอยก่อนนะเพื่อนเอาชนะแล้วไม่ต้องถอยแล้วเย้
Victory!
จบแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับชาว อาร์ โอ วี ทุกคน